This hole. You can make it to the sunrise.
ฮัลโหล Hi สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกมอ่า Classic Action eSport FPS สองเหมือนเดิมนะครับผม มีคนไทยเข้ามาด้วยวะเมื่อกี้นะ อีกสองชั่วโมงเปิดกล่อง แต่ตอนนี้เปิดกล่องแจ็คพอต What the fuck อืม ก็รายชื่อทั้งหมดนี้นะผม คนไทยทั้งหมดเลยที่แอดผมมานะฮะ เออ อืมฮึ เฮ้ยเกะกะเว้ย ไม่จะฟุกสักหน่อยก็บ่ได้ โอเค เราจะไม่รอช้านะผม สิ่งที่เราจะเอาไปในวันนี้ก็คือ ลูกซองด้วยนะฮะ สุ่มสองกล่องนิดนึง เอาลูกซองนี้ไปเล่นแทนลูกซองผมดีกว่าไม่ต้องไป เสียเวลาซ่อมมันนะฮะ แล้วก็เอาปืนนี้ด้วย damage คงไม่ทะลุทะลวงหรอก เชื่อผมสิ เพราะมันเป็นแค่ snipe ธรรมดา แต่ว่ามันมีการโจมตีเขาเรียกอะไรโจมตีฮีโร่ เออ ก็น่าจะแรง เนาะ อะไรเนี่ย อ๋อ คนใน clan โอ้ย จุดอ่อนโคตรเยอะเลย แต่เขาเป็น วี ไอ พี พูดภาษาอะไรผมไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่สิ่งสำคัญณตอนนี้ก็คือผมอยากจะรู้ว่ามันแรงจริงหรือไม่กับปืนนี้ อยากมี fan art วาดปืนให้สัก ให้จังมั้ง ก็ร้อยสามสิบหกบวกสิบสี่ ก็ความแรงร้อยห้าสิบนะผม เอ เค เหรอ เอ เค ผมว่าเอาไปดีกว่า ไม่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  เพราะว่า จะลองมาเล่นทอมสันกับปืนนี้ดูนะผม Let's go coming to the back down พูดไปงั้นแหละเมื่อกี้คำศัพท์เมื่อกี้นั่นน่ะ ซึ่งมันไม่มีเกี่ยวกับเนื้อหาเสพกับเกมเลยเนาะ เสาร์อาทิตย์นี้ผมน่าจะมี เอ่อเขาเรียกอะไร การลงคลิปบนคอมอยู่ คอมตอนนี้ไม่มานะ แต่แค่ว่าไปหาแบบ เขาเรียกไง ไม่อยากจะพูดอะ เออ ไปหาว่าเป็นเด็กติดเกมเนาะ เออ เอ้า เร็วชิบหายเลย ตอนนี้ก็เล่นเล่นในลูกซองไม่ค่อยเก่งอีกใช่ไหมเนี่ยเออโดน เอ ดับเบิลยู พี ปรับหัว ผมนี่มีลูกกระสุน เอ ดับเบิลยู เอ้ยไม่ให้ลูกซองเออเยอะชิบหายเลย มันหาง่ายกว่าเซิร์ฟไทยอีกด้วยมั้ง เปิดโดนไปดักข้างบนดีกว่าเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เออแต่ละอย่างก็พิมพ์ไป เออเออ ตอบย้ำนะผมแหม ตอบ A A มันก็มา B B เออดีดี เออเนี่ยรู้เรื่องเออ เร็วดิ ช้าจังเลย ฆ่าเขาให้ได้ง่ายๆ โง่ทั้งเป็น อ๋อติดติด ปาไปที่หนึ่งตัวแล้ว ออกไม่ได้สิไอ้โง่ ออกออกได้นี่หว่า โถ่เอ้ย ต้องรีบเดินไปทางเดียวมันละ เดี๋ยวไปอีกทางนึงนะฮะ เฮ้ยอยู่ตรงนู้น จะหลงทางเอา โถเอ้ย แม่งมาอยู่ในตรงนู้นวะ อุ้ย โถเอ้ย ผมว่าแพ้ยับอะแพ้ยับแพ้ยับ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 ยูยี่ มะเขือสองบี แพ้ยับยูยี่ อุ้ย ปัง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  เฮ้ แพ้อีกแล้ว เนี่ยผมดาบใหม่นะผมอีเวนท์ที่มาใหม่นะผมเป็นอีเวนต์ลาวานะฮะ ซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟไทยใคร ที่แบบรับชมคนที่เล่นเซิร์ฟไทยคงจะรู้ดีนะฮะว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไง นะฮะ ไม่ต้องมาถามผมผมไม่รู้เรื่องนะ โอเคป่ะเออมันมีทั้ง เอส เอฟ Super V กับดาบลาวาแล้วก็ปืนอีกกระบอกหนึ่งนะผม นะฮะเป็นปืนกล คล้ายๆ เอ็ม สี่ แต่ว่าไม่ใช่ละมั้ง โอเค ไปละบายอย่าลืมกด subscribe ด้วย กดกระดิ่งก็ดี